สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้มากินไรนะคะ วันนี้ไม่ได้มากินอะไรนะ ดูทรงผมยายจอยดิ เปิดหน้าม้าหน่อย เปิดหน้ามา อืม วันนี้ไม่ได้มากินนะคะ แต่อีมาพูดเรื่องเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆที่ ข้างๆบ้านยายจอยนี่แหละ อืม เพื่อนที่อื่นไม่รู้นะ คนที่อื่นไม่รู้นะว่าเป็นแบบนี้ไหม ข้างบ้านยายจอยพวกที่ชอบ เสือกชาวบ้านนั่น เออ พวกอรอพวก ต่อแล่พวกชอบเสือกเอือกชาวบ้านนั่น อืม มี มีหลายคน เออ ขาดมันน่าเบื่อนี่พวกนี้อรอกัน เสือกแต่เรื่องชาวบ้านนั่น ว่างงานไม่ได้นี่พอว่างงานปุ๊บ วิ่งไปบ้านนู่นที่บ้านนี่ที่ สืบข้าวบ้านนี่ไปบอกบ้านนู่นสืบสืบข้าวบ้านนู่นมาบอกบ้านนี่ เออแต่มันเปรต บ้านเพื่อนเพื่อนมีแบบนี้ไหมค่ะ อืม กันเหลืองเป็ดเป็ดต้องตัวเองงั้นปิดเงียบ ไม่บอกใคร กันเหลืองเพื่อนเหลืองชาวบ้านเหลืองบ้านนู่นบ้านนี่บ้านนั่น มันรู้หมด พอรู้ถึงนั้นมันไปเที่ยวกระจายเข้าเลยบ้านนู่นก็พันนั่นคนนั่นพันนี่ เปรตนั่น พวกเปรตนั่น พวกปากมาปากไม่ดีอัน บ้าน บ้านเพื่อนเพื่อนนั่นมีแบบนี้ไหมนี่ อืมแต่บ้านใหญ่จ้อยอันมี ขันต่อหน้ามันพูดดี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 พอหลับหลังมัน มันกัดทันทีในพวก พวกเปรตนั่น ไอ้พวกชิบหายไหววอดพวกนี้ วันวันไม่ได้ทำงานตาอันสอดส่องแต่บ้านนู่บ้านนี่ทำได้ไม่ได้ใครมาเรียกไม่ได้ เสื้อก็ไปมัด พอใครมาเรียกใครหน้าบ้านนั้นเอาผงเล่ากันไปเลยไปเลยที่มันเปรตนั่น อืม เดี๋ยวสืบเลยบ้านนี้ผันนั่นคนนี้ผันนั่นแล้วไปบอกอีคนนู้นอีคนนู้นก็ผันนั่นผันนี้คุยกันเลยมาบอกคนนี้ แต่ใจมึงเปรตจังรู้อ่ะนี่ อีคนบ้านชาตินั้นนะฉันไม่ได้ว่าบ้านใคร เปรต แต่ถ้า แข็งจริงๆ ก็เองปากแข็งปะเนียน ต่อหน้าในกาพูดปะ แล้วล่ะเขาถามมันเขามีเหลืองกันแล้ว หนูไม่รู้หนูไม่รู้พูดพูดได้คำเดียวว่าหนูไม่รู้ ทั้งทั้งที่หนูอะไรเปรต อุบาท แม่มันทอดมาไม่ไม่รู้ปะนั้นนั่นไส้สันดานนั่น คนพันนี้ต้องด่าถึงแม่มันกันนะ อืม เราเหลืองเผือนนั่นอย่าไปเชื่อเขานักแกล้ง นะ น้องนะคนบ้านชาตินั่นอะไรแบบแบบทางล่างนั้น เออ คนบ้านชาตินะคนแถวอื่นไม่รู้ คนบ้านท่านท่านบอกสักที เดี๋ยวขอแห้งกินน้ำก่อน บอกว่า เหลืองเผือนเหลืองชาวบ้านนั้น ปล่อยปล่อยก็ไปมั่งเขาไปทำไรกันมันเจ นักพวกผอมึงอืม แล้วคอยเสือกแต่เหลืองชาวบ้านเปรตเหลืองตัวเองมันปิดเงียบเปรตเขารู้เพเหลืองมึงนั่น ตาลุกลักลุกลักแลแต่เพื่อนเหลืองเพื่อน นายควักตาถุงนะปะนั้นนั่น นายชาตินั้น ไม่ยุ่งใคร พอรู้แล้ว กัน เราพูดเดี๋ยวตั้งวงกันนั้นเอาแล้วมีเหลืองหนินทาบ้านโน้บ้านนี้บ้านนั้นทางทางดี ตัวเองก็ไม่ใช่ดีอุบาท อุบาทเพ่ ท่านก็ไม่ใช่คนดีคน เดียอะไรนี่แต่ ท่านรู้เหลืองเผือนนั้น ใหญ่จ้อยอันรู้ ว่าเหลืองเผือนก็ปล่อยไปแต่เหลืองเผือนเพราะว่าเขาไม่ได้ข้อตังเรากินเราก็ไม่ได้ตังเขากิน เออเขาทำได้ก็ ใส่เขา อย่าเสือกเขาแล้วเขามาเหยียบหัวมึง อืม เดี๋ยวล่ะเขามาถ้ามัน หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องชาวบ้าน หืม เปรตมึงนั่นแหละตัวเสือกตัวรู้เรื่องเพื่อนตัวนินทาเพื่อน ยอมรับมั่งตะ อย่าจ้อยจะถ้าไปว่าใครถ้าเขามาถ้ามันผวาจริงมัน ยอมรับ ถ้าว่าเขาวันนะ ไม่เหมือนพวกมึง แต่ว่าคนนู้นคนนี้บ้านนู้นที่บ้านนั่นที่บ้านนั่นที่ แต่เวลาเพื่อนเพื่อนมาถาม ไม่ หนูไม่รู้ หนูไม่รู้เรื่องชาวบ้านเลยรู้แต่เรื่อง ลูกผัวตัวเองอือหือ อีเปรตขอด่าสักทีนะ อีเปรต มึงนั่นแหละตัวเสือก หือ ไม่รู้อีดาว่าปื้อแล้วนะ เปรตอุบาท คนอุบาทนะ เออ วันวันนี้มึงสมองมันมึงคิดแต่เรื่องในบ้านมึงมั่งแต่ซ่อนลูกซ่อนเตาอยู่ในบ้านนั่น ไม่ต้องไปเสือกเรื่องเพื่อนเรื่องชาวบ้าน นะ เขาทำได้กันกับเรื่องของเขา เออ มึงมันซ่อนลูกอยู่กับลูกกับผัวในบ้านจ้ะ ว่าแต่ลูกคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีลูกมึงมันเหมือนเปรตนั่นมึงรู้ตัวไหม อืม ลูกตัวเองมันเหมือนกับเปรตแต่ไม่ว่าว่าแต่เรื่องลูกชาวบ้านลูกเพื่อน เปรตเหมือนแม่มันนั่น มึงบันปื้อกับลูกมึงก็พันนั่นแหละ นะน้องนะ เพื่อนนะ ซ่อนลูกตัวเองอยู่กับลูกผัวตัวเองไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน พอเขาเดินเขาทำได้แต่ไม่ใช่นักพวกโผมึง